ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เพียสมอร์แกนหวังเอริกเทนฮากขอขมาโรนัลโดหากปีศาจแดงชวดแชมป์ลีกเพียสมอร์แกนเซเลบคนดังหวังว่าเอริกเทนฮากจะออกมาขอโทษคริสเตียโนโรนัลโดหากทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อาจคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแยกทางกับคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาหลังมีประเด็นต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แข้งวัย สามสิบเจ็ด ปีทิ้งบอมผ่านบทสัมภาษณ์กับเพียสมอร์แกนก่อนเดินทางไปรับใช้ชาติในศึกฟุตบอลโลกซึ่งนำมาสู่การยกเลิกสัญญาแต่ดูเหมือนว่ากระแสต่างๆชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่ายูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่ดีกว่าเมื่อไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในทีมเมื่อถูกถามว่ายูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีขึ้นหรือเปล่าเมื่อคริสเตียโนโรนัลโดย้ายออกไปเพียสมอร์แกนตอบผ่านทอล์กสปอร์ตว่าทำไมคุณไม่ลองกลับมาถามผมอีกครั้งตอนหกโมงครึ่งวันอาทิตย์แล้วดูว่ายูไนเต็ดจะยังลำพองได้แค่ไหนผมตามดูทุกเกมพวกเขาเอาชนะบางทีมและมีผลการแข่งขันที่ดีกับซิตี้เราอย่าเพิ่งตั้งธงกันตอนนี้ผมคิดว่าเราจะถล่มพวกเขาได้ในวันอาทิตย์และจากนั้นผมจะมาย้ำเตือนอีกครั้งว่าพวกเขาได้ปล่อยนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ออกไปเพราะคิดว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมและอีกเรื่องที่ผมจะถามคือจะมีนักเตะคนไหนในทีมยูไนเต็ดที่ยอดเยี่ยมชุดนี้จะยิงประตูได้มากเท่าคริสเตียโนโรนัลโดในฤดูกาลที่ผ่านมานอกจากนี้เพียสมอร์แกนยังหวังว่าจะได้เห็นคำขอโทษจากเอริกเทนฮากเมื่ออาร์เซนอลทีมโปรดของเขาคว้าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเช่นนั้นไม่ได้เมื่อเราคว้าแชมป์ลีกและยูไนเต็ดทำไม่ได้เพราะพวกเขาปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกไปผมหวังว่าเอริกเทนฮากจะคุกเข่าขอโทษผมรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดที่เอริกเทนฮากดูหมิ่นเขาไม่จบไม่สิ้นนะครับสำหรับเพียสมอร์แกนกับคริสเตียโนโรนัลโดทั้งที่เอริกเทนฮากก็ไม่เคยตอบโต้ในด้านลบนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะกัดไม่ปล่อยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไรครับกับบทสัมภาษณ์ของเพียสมอร์แกนในประเด็นนี้ดูน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่าลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ